บุญกุศลวาสนาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆความสุขความเจริญร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมันเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน เทวดาให้โชคเงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตาสีวันเกิดนี้ดีใจแน่เตรียมตัวดีใจเตรียมเฮลั่นบ้าน รวยรวยรวยประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมายนะครับผม ตัวอะไรบางอย่างแอบมองท่านอยู่ท่านกำลังรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายรวยแบบไม่รู้ตัวเงินล้านจะเรียกว่าตัวเงินตัวทองก็ได้อยู่ดีๆมันก็เข้ามาสีวันเกิดนี้เกิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาเปิดไพ่เสี่ยงทายย้ำดวงชะตาดีใจแน่ๆเตรียมรวยคนเกิดวันแรกคนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นเศรษฐี มีโชคลาภมีเงินทองมีบุญกุศลวาสนา สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง โชคชะตาช่วงนี้ควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆสัตว์เลี้ยงของท่านจะนำพาอะไรบางอย่างเข้ามา แต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วยตามมาด้วยความประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงไฟกำลังจะเปิดแสงสว่างในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังการเดินทางไกลเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะค้นพบอะไรบางอย่างการจัดแจงอาชีพที่2อาชีพที่1ประสบความสำเร็จอาชีพที่2กำลังตามมา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี ท่านจะได้พบกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก ไม่ได้พบกันมาเนิ่นนานแต่ในครั้งนี้กลับมีความสุขเป็นอย่างมาก การได้เจรจาต่อรองพูดคุยและเขาจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนามาให้แก่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นการเอาเงินมาให้ไม่ว่าจะเป็นการชวนไปทำธุรกิจ ติดต่อการค้าการงานการเงินแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ระแวดระวังกับเรื่องการเซ็นสัญญา การเซ็นค้ำสัญญาจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นระแวดระวังอาจจะมีการ หักหลังหลอกลวงแต่ว่าไม่ใช่เพื่อนของท่านนะสิ ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นกับคนรอบกาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน ตัวดวงชะตาของท่านมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านสิ่งที่ท่านเคยสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้บุญกุศลนั้นจะกลับมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับทำบุญถวายสังฆทานธรรมทานวิหารทาน บุญกุศลจะหนุนนำดวงชะตาให้ท้ายปีท่านสมหวังดังใจหมาย สิ่งดีๆจะบังเกิดเศรษฐีใหม่กำลังจะเข้ามาเงินจะหล่นลงจากฟ้านะครับระแวดระวังให้ดีความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง คนเกิดวันจันทร์ ดุแรงอำนาจบารมีวาสนาด้วยอำนาจบารมีวาสนาที่ท่านได้มาตั้งแต่อดีตชาติ จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาของท่านค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าด้วยอำนาจของท่าน จะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าแซงทางโค้ง ทุกสิ่งทุกอย่างใครจะเข้ามาแข่งขันใครจะเข้ามาเจรจาใครจะเข้ามาต่อรองท่านจะได้เปรียบ ท่านจะได้ต่อรองได้เปรียบ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านก็ไม่ควรที่จะต้อง จัดการกับใครบางคนนะครับควรที่จะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้แก่ผู้คนเยอะแยะมากมาย เพราะว่าดวงชะตาของใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเมตตาเด็ก อย่ามาคิดว่าจะมาดูถูกหรือว่าจะเหยียดหยามใครบางคนไม่ได้เด็ดขาด บอกได้เลยว่าดวงชะตาแบบนี้มันมีอำนาจ ท่านต้องจัดแจงให้เป็นท่านต้องเป็นคนดี นะครับดุปังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายไปต่างประเทศ อำนาจบารมีวาสนาท่านอยู่แดนไกล จะไม่มีใครสามารถขัดขวางอำนาจของท่านได้ ดวงชะตาดุดัน นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับจะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองจะซื้อขายที่ดิน ก็จะได้สมหวังเป็นไปตามนั้น จะมีความสุขด้วยบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคู่ครองจะสมหวังดังใจหมายจะเจอคนที่ใช่ คนที่มีอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่าน ส่งเสริมให้ท่าน หรือว่าจะเป็นแม่ซื้อนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่เป็นแม่สื่อนะครับต่อรองเจรจานะครับทำให้ท่านสมหวังทางด้านเรื่องความรัก สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วคนเกิดวันนี้ คนเกิดวันพุธ ความประสบความสำเร็จแช่มชื่นสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เทวดาปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งต่างๆเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นลาภลอยเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามา จะค่อยๆเข้ามาคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆเงินทองต่างๆโชคลาภท่านควรที่จะต้องเก็บสะสมเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาในช่วงนี้ ความประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการต่อสู้แข่งแย่งชิงตีในโชคชะตา ความสมดุลในครอบครัวการงานการเงินจะประสบความสำเร็จ ใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเป็นคนที่อายุเยอะกว่า อาจจะแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับผมแต่ก็ไม่แน่นอนนะว่าคนอายุน้อยกว่าจะไม่นำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเพศตรงข้ามจะหนุนนำดวงชะตา พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาท่าน ด้านซ้ายสามดาบด้านขวาสามดาบโดนบีบคั้นในดวงชะตา การหนีความตึงเครียดการแก้ปัญหาการปลดล็อกเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงของท่าน ช่างมีความสุข ช่างสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขประสบความสำเร็จ นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันไม่ดีอยู่ ขอให้ท่านยิ้มเข้าไว้ครับ ยิ้มนี่แหละจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างความสดใสร่าเริงแจ่มใสจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ความสุขความเจริญเทวดาท่านชอบ ท่านชอบคนร่าเริงแจ่มใสถึงแม้ท่านจะมีปัญหา ท่านสวดคาถาเงินล้าน ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไปหมดไปสิ้น ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความประสบความสำเร็จนะครับพลิกผันเจริญรุ่งเรืองนะครับเหมือนกับธงที่ปักเทียนชัย นะครับบรรลุผลทำให้เกิดความพึงพอใจเกิดขึ้นในโชคชะตา ผู้ที่ให้นะครับเยื่อยุ นะครับมีพลังอันยิ่งใหญ่ชีวิตเกิดขึ้นนะครับพลังชีวิตของท่านกำลังจะกลับมาฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จ คนเกิดวันพฤหัสบดี ชะตาชีวิตตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนมีความกล้า จะมีแรงกระปี้กระเป๋าจะไม่ได้รับข่าวดี ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป โชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามา มีความกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำความคิดสร้างสรรค์ สิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามา สิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์อาจจะมาหนุนนำดวงชะตาของท่าน มีพลังสร้างสรรค์มีความเชื่อมีความศรัทธาชอบความตื่นเต้น มีการตอบโต้อย่างรวดเร็วฉับพลันทันทีทันใด เพราะฉะนั้นสติปัญญาของท่านกำลังจะเกิด ดวงตาของท่านเห็นธรรมอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความเจริญจะมีการรับจ้างเพื่อจะส่งข้อความให้กับใครบางคนเพราะฉะนั้น ตัวท่านอาจจะเป็นผู้ที่เป็นสะพานบุญคอยหนุนนำดวงชะตาให้กับใคร สิ่งดีๆจะบังเกิดรับงานใหม่ การงานการเงินจะได้เจอกับคนที่ใช่ บุคคลที่ใช่ผู้นั้นอาจจะมีบุญกุศลวาสนาในอดีตชาตินำพาโชคลาภเงินทองวาสนาให้แก่ท่าน เพราะฉะนั้นบุญกุศลวาสนามันเป็นสื่อให้กันและกัน นะครับดวงชะตาบ่งบอกได้เลยว่าไพ่ย้ำดวงชะตาว่าความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องความรักจะเป็นไปได้ด้วยดี เรื่องราวต่างๆเรื่องเพศสัมพันธ์หรือว่าเรื่องสัมพันธ์ทางเพศ บ่งบอกถึงโชคชะตาจะนำพาความตื่นเต้น นะครับความเร้าใจนะครับจะได้พบกับใครบางคน สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคุณจะได้รับผลประโยชน์จากการฝึกฝนตนเอง เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่จะได้รับข่าวสาร เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สมหวังดังใจหมายละทีนี้นะครับเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ความคิดสร้างสรรค์จะบังเกิดการตอบโต้กับสิ่งใดต่างๆที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว มันมีแรงกระตุ้นทางเพศ คนที่ได้ดีนะครับเป็นครูพนักงานส่งของพนักงาน ทำตำแหน่งต่างๆที่ได้ยศได้ตำแหน่ง นะครับ เราไม่วัดกันที่เงินนะครับแต่ว่าเราวัดที่นะครับลักษณะดวงชะตา สิ่งต่างๆที่ท่านชอบในสิ่งต่างๆที่ท่านทำนะครับจะได้มีเรื่องราวต่างๆได้เรื่องเล่าให้แก่ลูกหลานฟัง